สวัสดีค่ะคือหนูอยากทราบว่าอาชีพที่จะต้องเจอเรื่องกระทบบ่อยๆเช่นดารานักร้องวงการบันเทิงสามารถดูสติปัฏฐานสี่แล้วบรรลุธรรมได้ไหมแล้วถ้าตั้งใจอยากพ้นทุกข์นี้ควรหรือไม่ที่จะทำงานในสายอาชีพนี้คะเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันผมยกตัวอย่างแบบสุดโต่งเลยนะ ในสมัยพุทธกาล ไม่ใช่แค่อาชีพดารานักร้องนะ แต่เป็นอาชีพหญิงงามเมืองเลยทีเดียว หญิงงามเมืองก็คงทราบนะถ้าปัจจุบันก็คงนึกถึงโสเภณีแต่ว่า สมัยนั้นเนี่ย หญิงงามเมืองเป็นที่ยอมรับนะก็เล่ากันนะว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนเกิดมามีความสวยงามมากแล้วก็เป็นที่หมายปอง ถึงขั้นจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะหรือว่าจะฆ่าแกงกันระหว่างผู้ชายที่มากมายที่ต้องการเจ้าหล่อนนะพระราชาก็จะแต่งตั้งเป็นหญิงงามเมืองซะ เพื่อที่จะให้ ชายเหล่านั้นเนี่ยได้สมใจพร้อมๆกันหลายๆคนนะถ้าหากว่า ใครมี เงินพอที่จะซื้อตัวนางนะ ตามที่พระราชาท่านตั้งอัตราไว้ก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้นางไปครอง เป็นเวลาที่กำหนดนะแล้วก็ ห้ามไม่ให้มีใครจับจองเป็นเจ้าของนะนางจะเป็นตัวของตัวเอง คือพูดง่ายๆว่า อาชีพที่ บอกว่าเป็นหญิงงามเมืองเนี่ยมีศักดิ์ศรีนะในสมัยหนึ่งนะครับในยุคหนึ่งในถิ่นหนึ่งแล้วก็ในครั้งพุทธกาลก็มีหญิงงามเมืองอย่างเช่นนางสิริมานะที่ สามารถบรรลุธรรมได้อันนี้ก็เป็น สิ่งที่มีปรากฏเป็นประจักษ์หลักฐานนะครับอยู่ในชั้นพระไตรปิฎกบอกว่าหญิงงามเมืองมีนางสิริมาและใครคน ผมจำชื่อไม่ได้ถนัดนะ ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ไม่ใช่แค่หนึ่งคนแต่เป็นสองคนหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าไม่ได้บันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็อยากจะบอกว่าแม้กระทั่งอาชีพที่ คนนึกไม่ถึงว่าสามารถจะ เจริญสติได้เนี่ยนะ ถึงขั้นที่บรรลุมรรคผลเลยทีเดียวไม่ใช่แค่เอาแค่การเจริญสตินับกันแค่เจริญสติอย่างเดียว นั้นดารานักร้องถ้าหากว่าไม่ได้ทำอนันตริยกรรมไว้คือไม่ได้ฆ่าแพะฆ่าพ่อฆ่าแม่ไม่ได้ฆ่าพระอรหันต์ไม่ได้เป็นสงฆ์ที่ ทำให้เกิดการแตกแยกภายในอาวาสนะแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสทำพระพุทธเจ้าพระโลหิตห่อนะครับก็เหล่านี้คือไม่ต้องห่วงนะกรรมอะไรอะไรก็สามารถที่จะ ลดหย่อนผ่อนโทษกันได้สามารถตั้งจิตนะให้มีความมั่นคงแล้วก็มีความเที่ยงที่จะรับรู้ตามจริงบรรลุ มรรคผลกันได้นะครับนับตั้งแต่โสดาปัตติผลขึ้นไปถึงพระอรหัตผลทีเดียวแม้แต่พระองคุลิมานนะซึ่งสมัยนั้นถ้าใครเจอ ก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะ ก็ต้องหลีกกระเด็นกันทุกรายเพราะว่าเป็นจอมโจรชื่อดังนะฆ่าไม่เลือกหน้าฆ่าไม่ต้องนะดูว่ามีความแค้นต่อกันมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่านะจะเอานิ้วจากคนตายมาห้อยคอให้ครบ 1,000 นะจะได้ร่ำเรียนศาสตร์วิชาที่ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยไปหลอกไว้ไปหลอกลวงไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะถ่ายทอดวิชาสูงสุดให้ถ้าหากว่าไปฆ่าคนได้ครบพันนะโดยมีหลักฐานเป็นนิ้วของคนจำนวนพันนั้นห้อยคอ นะตอนแรกอาจารย์ก็เข้าใจว่านะยังฆ่าไม่ถึงพันก็น่าจะโดนสวนกลับซะก่อนตายซะก่อนแต่แท้ที่จริงก็คือสามารถทำได้นะท่านเก่งมากมีตบะแก่กล้ามากสามารถฆ่าคนได้เกือบครบพันคนแต่คนที่ 1,000 เนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าฆ่าไม่ได้และยังถูกฆ่ากลับเป็นการฆ่าอุปาทานฆ่าความหลงผิดความเห็นผิด ท่านไม่ได้บรรลุอรหันต์ทันทีนะแต่ว่าก็บวชสักพักหนึ่งกว่าที่จะค่อยๆความมืดมน อนธการในจิตใจจะ ถูกขับไล่ด้วยแสงสว่างจากพระธรรมคำสอนนะครับ อันนี้ก็อยากจะบอกไว้เลยคือพูดสุดโต่งเลย บางทีก็มีมาหลายกระแสนะบอกว่าอย่างถ้าดูหมอเนี่ยไม่มีสิทธิ์บรรลุมรรคผลนะ ก็มีประจักษ์หลักฐานในชั้นพระไตรปิฎกอย่างเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะนะครับท่านก็ดู ในลักษณะที่ว่าทำนายทายทักลักษณะของผู้คนนะว่าจะได้เป็นอะไรมีความเป็นใหญ่แค่ไหนนะหรือกระทั่งดูได้ว่าเป็นมหาบุรุษสามารถบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หรือเปล่าท่านก็ทายถูกมาแล้วนะเรียกว่าเป็น นักดูโง่เฮงชื่อดังในยุคพุทธกาลทีเดียว นะท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันบุคคล เป็นรายแรกของพุทธศาสนานี้ด้วยที่มีพระพุทธโคดมเป็นพระพุทธเจ้านะเป็นพระศาสดาในพุทธศาสนาครั้งนี้ท่านก็ นอกจากเป็นพระโสดาบันได้ง่ายๆแล้วนะ ในเวลาไม่นานท่านก็ยังบรรลุ พระอรหัตผลเป็นคนแรกอีกด้วยนะก็สรุปนะไม่ว่าจะมีอาชีพไหนสาขาใดถ้าหากว่าไม่ได้ไปพลั้งทำอนันตริยกรรมซึ่งเป็นกรรมรุนแรงที่จะต้องได้รับผล ได้รับโทษเป็นนรกเท่านั้นสถานเดียวนะครับ ก็ นอกนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ทั้งนั้นแหละ ทีนี้มีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่ง คือ การ ที่เราแสดง มีอาชีพเป็นดาราหรือว่านักร้องนะ ถ้าหากว่ารับงานมั่ว จนกระทั่งจิตมันหม่นมัว จิตมีความบิดเบี้ยวเกินกว่าที่จะรู้อะไรตามจริงได้ อย่างนี้ก็เรียกว่า ปิดทางตัวเองเหมือนกันคือไม่ว่าจะอาชีพสาขาไหน ถ้าหากว่า เราจะต้องโกหก เราจะต้อง มีการทำบาปทำกรรมผิดศีล นะไปยั่วยุให้คนอื่นเขามีกิเลสแรงๆมากๆเนี่ย ไม่ว่าอาชีพไหนสาขาไหนนะ มันไม่สามารถที่จะยอมรับตามจริง สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าได้หรอก ถ้าหากว่า จะสำรวจง่ายๆว่าคุณ มีจิตบิดเบี้ยวเกินกว่าที่จะบรรลุมรรคผลได้หรือเปล่ามีวิธีสำรวจ ง่ายที่สุดเลย ถามตัวเองว่าสามารถที่จะยอมรับตามจริงได้ไหมว่าขณะนี้หายใจเข้าขณะนี้หายใจออก ขณะนี้ที่กำลังหายใจเข้าหายใจออกอยู่เนี่ยมันมียาวมันมีสั้นไม่เท่ากัน ถ้าดูไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆแล้วมีความรู้สึกว่าลมหายใจ เดี๋ยวมันก็เข้าเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็สั้นไม่เท่ากันคนละชุดกัน รู้สึกว่ามีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่นิ่งๆสบายๆอันนั้นแหละเป็นหลักประกันได้ ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดสาขาใด มันยังไม่รบกวนจิตใจให้บิดเบี้ยวมากเกินไป ผมขอตั้งข้อสังเกตนะ บางคนเนี่ย เป็นหมอด้วยซ้ำนะ แต่ว่าโกหกบ่อย จนกระทั่งจิตเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยอมรับความจริงอะไรได้เลย เห็นเรื่องจริงหรือเห็นความดีงามเนี่ยเป็นเรื่องตลกไปหมดแล้วก็ไปเข้าขบวนการนะ ประเภทผ่าตัด ลักไตบ้างหรือว่าไป นะคือทำ อยู่กับ ไอ้ธุระ ไปทำกับคนบาปอ่ะคนบาปคนชั่วนะ คือมีปัจจุบันเนี่ยมีไม่รู้ไม่มันอย่าขี้เกียจจารณัยนะมันเยอะ นะอย่าไปพูดเลยก็แล้วกันว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง แต่ก็จะบอกว่าคือแม้กระทั่งอาชีพที่นะมีฐานะซึ่งสังคมเนี่ยยอมรับนับถือว่าสูงส่ง นะประเภทหมอประเภทครู ก็สามารถที่จะทำบาปทำกรรม ถึงขั้นที่ว่าจิตไม่สามารถยอมรับความจริงตรงหน้าที่กำลังปรากฏต่อหน้าต่อตาได้ ทุกอย่างเป็นเท็จไปหมดทุกอย่างเป็นเรื่องเล่นไปหมดทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับ เรื่องตลก คนอื่นเป็นตัวตลกไปหมดตัวเองนี่ยิ่งใหญ่อยู่คนเดียวตัวเองนี่ฉลาดอยู่คนเดียวเก่งอยู่คนเดียว หลอกลวงคนอื่นเขาได้ เอาเปรียบคนอื่นเขาได้ทำร้ายคนอื่นเขาได้โดยที่ไม่สามารถที่จะมีอะไรหรือว่าใครมาแตะต้องตัวเอง มันคิดซะอย่างนี้จิตใจถูกย้อมถูกปรุงแต่งด้วยบาปด้วยกรรมจนกระทั่งไม่สามารถที่จะไป มองเห็นอะไรที่มันดีๆได้จิตมันมืดไปหมด ความสว่างในขั้นศีลไม่มี ความสว่างในขั้นทานไม่มี แล้วจะไป เห็นความจริงขั้นสูงได้อย่างไรอันนั้นต้องความจริงขั้นสูงสุดเนี่ยต้องใช้ความสว่างจัดจ้ามากที่สุดในจักรวาล มาแหวกทางมา เปิดทางให้ดูให้รู้ให้เห็น ความจริงขั้นสูงสุดนั้นก็คือนิพพาน เวลาที่บรรลุมรรคผลก็คือเวลาที่เห็นนิพพานนั่นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ในชั้นอรรถกถาก็พูดไว้ว่าแสงสว่างที่ฆ่ากิเลส ที่จะบดบังนิพพานไม่ได้เนี่ยเป็นแสงที่ไม่มีอะไรเทียบอีกแล้วนะครับ นี้คือถ้าเรา มีอาชีพดาราหรือว่านักร้องนะแล้วอยากจะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยก่อนอื่นผมขอแนะนำนะ อย่าไปคิดว่าอาชีพแบบเราเนี่ย มันจะเจริญสติได้หรือเปล่าบรรลุมรรคผลได้หรือเปล่าแต่ให้คิด ว่าตอนนี้เราสามารถยอมรับความจริงอะไรได้บ้าง บางคนนะ ไม่ต้องเป็นดาราเนี่ย แต่ยอมรับความจริงอะไรไม่ได้เลยเนื่องจากเป็นคนมีนิสัยเอาแต่ใจตัวมากๆ อยากได้อะไรต้องได้ อยากให้ใคร ตามใจตัวเองอย่างไร เขาจะต้องเป็นไปเหมือนกับ เคยชินมาแต่ไหนแต่ไรว่านะเราสามารถเป็นผู้ชี้นกให้เป็นไม้ชี้ไม้ให้เป็นนก จิตแบบนี้ก็ไม่สามารถยอมรับความจริงได้เหมือนกันแล้วถ้าไม่สามารถยอมรับความจริงได้มันไม่มีความอดทนหรอกสมาธิจะสั้นมีความฟุ้งซ่านจัดมีความอยากจะเอาอะไรอยากจะบงการให้โลกเป็นอย่างไรตามใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราไม่ใช่นะคนที่ทำอนันตริยกรรมไม่ใช่คนทุจริตคดโกงสังคมแล้วก็ไม่ใช่คนเอาแต่ใจตัวมากเกินไป ประกันได้เลยว่าจิตของเรา มีความปลอดโปร่งได้เพียงพอกับการที่จะเจริญสตินะครับเอาละก็ขอพูดเพียงเท่านั้นในเรื่องเกี่ยวกับอาชีพสาขานะว่าขวางมรรคขวางผลหรือเปล่า